สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ RESdevCH Channel จะมาเล่นเกม Dead by Daylight Mobile นะครับผมบนมือถือ Redmi Note 9 Pro นะครับผมตัวนี้นะครับจะสเปคเดียวกับ Redmi Note 9s นะครับสำหรับตัวสเปคก็คือใช้ CPU Snapdragon 720G นะครับซึ่งตัว G ก็ย่อมาจาก Gaming นั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่าเวลาใช้เล่นเกมจริงๆแล้วอะตัว CPU มันจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับการตั้งค่านะครับของ ตัว Redmi Note 9 Pro นะครับในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับตอนนี้ผมจะตั้งค่าเป็น Frame Rate นะครับเป็น 60 fps นะครับผมแล้วก็ Quality Setting ให้เป็น High นะครับผมก็คือสูงสุดเลยนะฮะมาดูกันว่าจะเล่นได้ไหมนะครับ โอเคขอเล่นเป็น Survivor โอเคครับก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อยในการหาห้องนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเข้าไทยเมื่อไหร่นะตัวเกมนะครับผม Dead by Daylight Mobile นะครับผมส่วนตัวเครื่อง Redmi Note 9 Pro ตัวนี้นะฮะเข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับนอกจากใช้ชิป Snapdragon 720G แล้วนะครับผมยังมาพร้อมกับ RAM นะครับ6 GB นะครับผมแล้วก็ความจำตัวเครื่องนะครับ128 GB นะครับสำหรับตัวที่ผมใช้ทดสอบอยู่นี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อาจจะใช้เวลาโหลดหน่อยนะ โอเคมีล้างหมอก อันนี้เพิ่งโหลดเกมเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ การเล่นจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับดูเอา ตัวนี้นะครับแบตยังให้มาเยอะด้วยนะครับสำหรับ Redmi Note 9 Pro นะครับแล้วก็ตัว 9s ด้วยนะ ใช้ให้แบตมาทั้งหมด 5,020 มิลลิแอมป์นะครับผมซึ่งที่ผมใช้ตัว Pro นะครับเพราะว่าตัว S น่าจะมีคนทำไปเยอะแล้วก็อีกอย่าง2ตัวนี้นะครับสเปค ด้านในเหมือนกันมากเลยนะครับ ก็คือดูจากตัวนี้ก็คือไปเลือกตัว S ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าจะเอาตามงบประมาณนะครับ เช็ค ขออภัยขออภัย นี่ปรับสูงสุดนะครับผม High นะครับผมแล้วก็ 60 fps นะฮะ เพลินเพลินเพลินอยู่ อันนี้ไม่รู้จะมาช่วยเพื่อนหรือมาจะทำให้เพื่อน ปัดโธ่เอ้ย ไม่มีใครมา ผมว่าผมกดโดนแล้วนะ ตอนนี้ผมดูผ่านจอกล้องอยู่นะครับผม อ๋อ โอเค โอเค จับจังหวะได้แล้ว นู่นๆเห็น killer ไหมครับตรงนี้นี่ ผมว่ามันต้องเสร็จอะเครื่องนี้จริงๆแล้วอะ ดูที่มันจะมาพังเพราะผมหรือเปล่า หัวใจมาแล้ว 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 ต้องเสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องเสร็จแล้ว บับเขาให้ อ้าว อ้าว ในคอมมันล็อกหลบง่ายกว่านี้อ่ะ <laughs> เรียบร้อยไปเลย ทำไมไม่สตาร์ทเรื่อยเลย เขาบอกว่ามีโอกาสหลุด 4% นะครับผม ตอนนี้ก็โดนเฝ้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดีครับ เกมจบไปดีนะฮะ แหมถ้าเกิดว่าผมนะเล่นแบบดูผ่านจอมือถือนะโอ้ยสบายนะฮะ อันนี้คือผมมองผ่านจอที่เอาไว้ถ่ายมือถือเครื่องนี้ไง เพราะว่าอยากให้เห็นว่าโอเคการทัชสัมผัสเป็นไงนะครับเวลาแบบเนี่ย เนื่องจากว่าจอมัน6กว่าเนี่ยเวลาแบบเอื้อมไปมันก็จะไกลหน่อยนิ้วผมสั้นด้วยไง โอเค 4% ที่จะหลุดเราควรจะดิ้นดีไหมไม่ต้องเพื่อนมาแล้ว เร็ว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  ไปครับ ครับไม่ต้องหิวครับ หิวให้หน่อยครับ เฮ้ยเล่นได้สบายๆเนี่ยตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนเลย นะขนาดปรับขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นแบบเปลือยเครื่องนะฮะไม่ได้ใส่เคสไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เครื่องปั่นไฟก่อน ไหนมันอยู่ไหน เจอแล้วเจอเครื่องแล้ว แอบไปดูจอจริงบ้างดีกว่า ปั่นคนเดียวเพลินๆเลยเว้ย ไกลอยู่นะฮะเราน่าจะปั่นเครื่องนี้เสร็จพอดี มาสิมาสิมาสิมา เรียบร้อย เสร็จครับเครื่องนี้ยังไงก็ต้องเสร็จ เรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมอะเสร็จ นี่ถ้ามาสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยโดนผมเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยสตาร์ทเรื่อยอะ ทำไมไม่ดึงเรื่อยเลยไม่เข้าใจ ดูจอจริงก็ได้วะ จอจากที่เอาไว้ถ่ายมันจะช้ากว่านิดนึง เนี่ยอันนี้คือยังไม่ได้แตะเลยนะ คือไม่ทันได้เสร็จเครื่องเนี้ยผมว่า โถเอ้ย อันแน่ อยู่แถวนี้เปล่านะ อ๋อไฟหลอน เพื่อน ลงมา ไปสิไปสิหนีไปสิใจคิวเลยเหรอ มันมาแล้วนะ เฮ้ยเพื่อน เราอยากจะช่วยจริงๆนะแต่เราพลาดไปแล้ว <laughs> ถ้าเล่นในคอมนี่คือจบไปแล้วเนี่ย killer แขวนเรียบร้อย เดี๋ยวปั่นอีก2เครื่อง ตามผมปะวะ ไหนนะ ปั่น เป็นไง เป็นไงผมไม่พลาดเป็นไง150เป็นไง โอ้ ออกมาให้เขาตีเอ้า วิ่งหูดับตับฉีกแล้วครับเนี่ย มันตามผมไหมมันไม่ตามผม โอ้โอ้วิ่งมาหาเขาอีก ปะทูเอ้ย แม่ไฟมันแยงตาจริงๆนะดูนะนี่ไฟแบบนี้นี่มันแยง ไม่งั้นนะ จริง ดูไปสิ แม่อยากให้มันเข้าไทยเร็วๆจังเลยเกมนี้นะฮะน่าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะครับ เวลาเบื่อเอาวีนะมาเล่น Dead by Daylight Mobile กันบ้าง เรียบร้อยครับโดนฮิวเรียบร้อยน่าจะแขวนตรงนี้เลยหรือเปล่า เขาหิ้วไปไหน ยื้อครับยื้อให้สุดชีวิต โอ้ลุ้นเพื่อนอย่างเดียวแล้วเพื่อนจะช่วยป่ะ ทัชสกรีนลื่นดีนะครับผม การบังคับอะไรอย่างนี้นะฮะใช้งานได้ดีเลยนะครับผม หลายๆคนอาจจะแบบกลัวแบบทัชไม่ลื่นนะฮะตัวนี้ Redmi Note 9 Pro และ 9s นะครับลื่นทั้งคู่นะครับ เพราะจริงๆอ่ะผมมี 9s อยู่ด้วยนะครับ แต่ผมเอา 9 Pro มาเล่นนะฮะขี้เกียจเล่น2เครื่อง นะเพราะมันเหมือนกันนะฮะก็เอาเล่นทีละเครื่อง เล่นเครื่อง Pro ดีกว่านะครับ ทำรีวิวพอดี ไม่รอดแล้วครับ เรียบร้อยเป็นไง ก็คือสรุปนะครับของเกม Dead by Daylight Mobile นะครับโดยใช้ Redmi Note 9 Pro เล่นนะครับแล้วก็ตัว Redmi Note 9s ด้วยนะครับสเปคเหมือนกันนะครับผมชิป Snapdragon 720G นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับผมเล่นเกมนี้เพลินๆนะครับ โอเคใครจะซื้อในเกมนี้ได้ผ่าน The Lip Channel สวัสดีครับ